สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda ภูเก็ตนะครับวันนี้ก็จะมีหลักสูตร Pre-Riding และ Pre-Clutch เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่า Pre-Riding Pre-Clutch วันนี้เขาเรียนอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเชิญเลยครับไป ครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะฮะเป็นล็อบบี้เป็นตัว เคาน์เตอร์ที่เราจะติดต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสมัครเรียนต่างๆนะครับเราสามารถติดต่อที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยเราก็จะมีการลงทะเบียนก่อนที่เราจะ ไปขับขี่ลงข้างล่างนะครับซึ่งการลงทะเบียนเราก็จะติดต่อกับน้องแอดมินนะครับไอตัวลงทะเบียนเนี่ยมันก็จะครอบคลุมในเรื่องของการ ประกันอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับโอเคนะครับนี่ก็ครูฝึกเขากำลังพานักเรียนนะครับลงไปด้านล่างเพื่อจะเปลี่ยนชุดลงไปเรียนต่อนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า Pre-Riding Pre-Clutch วันนี้เขาเรียนกันอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ นะครับเราก็จะเดินลงชั้นด้านล่างนะครับ ป้ายแนะนำทางนะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆ นะครับจนมาถึงจุดมันจะเป็นห้องน้ำ นะครับแยกชายหญิงซึ่งห้องน้ำตรงนี้เราก็จะให้นักเรียนนะครับเข้าไปเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าเสื้อเทรนนิ่ง นะครับเป็นเสื้อแขนยาว Hello sir นะครับอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ จะต้องเปลี่ยนชุดนะครับเราก็จะมีล็อกเกอร์ให้นะครับไว้ใส่ของใช้วางของเก็บของนะครับต่อไปเขาจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนชุดอย่างที่ผมบอกนะฮะก็คือเป็นชุด training ง่ายๆนะครับต่อไปก็จะเป็นเสื้อเบอร์นะครับเราก็จะแยกเป็นสีๆอย่างเช่นว่าวันนี้มี Pre-Riding Pre-Clutch ก็คือ2หลักสูตรนะครับ Pre-Riding อาจจะใส่สีฟ้า Pre-Clutch อาจจะใส่สีชมพูจะได้จำได้ง่ายว่าคนนี้เรียนอะไรเรียนอะไรนะครับเสร็จแล้วพอเราแต่งตัวเสร็จนะครับเราก็จะ ไปด้านหลังกันนะครับเพื่อที่จะดูในเรื่องของการรับอุปกรณ์การรับรถต่างๆแล้วก็ต่อไปมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปนะครับ พอมาจุดนี้นะครับก็จะมีครูฝึกแนะนำว่าเราต้องไปรับอุปกรณ์ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับมีตั้งแต่เสื้อเกราะต่างๆนะครับมีชุดตัวสนับศอกสนับเข่า ลักษณะนี้นะครับแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับตามอัธยาศัยเลยในเรื่องของการเลือกนะครับดูไซส์ลองไซส์ได้ นะครับก็จุดนี้ก็จะเป็นโรงรถนะครับที่เรามีรถไว้พร้อมสำหรับในการฝึกนะครับก็จะเป็น automatic รถ manual ต่างๆรถมีคลัตช์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรถเล็ก ที่เราจะให้นักเรียนเพื่อที่จะเอาไปฝึกในสนามนะครับก็มีพร้อมทุกอย่างเลย วันนี้นะฮะที่เตรียมรถไว้วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 แล้ว ซึ่งคนที่เรียนคลัตช์นะครับก็จะเป็นรถที่มีซีซีสูงขึ้นรถที่ใหญ่ขึ้นฝั่งนี้เลย เห็นไหมฮะเขาจะใส่เป็นสีเขียว เป็น number สีเขียวที่จะบ่งบอกว่าเขาเรียน Pre-Clutch นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น Pre-Riding จะเป็นสีฟ้าตอนนี้ครูต๋องกำลังแนะนำอยู่นะครับซึ่ง เมื่อวานนะครับเป็นวันแรก เราจะเรียนในเรื่องของรถ automatic พอวันที่ 2 ก็จะเป็นรถ manual นะครับซึ่งที่เราแนะนำกันก็จะเป็นเนี่ย Honda Wave นะครับ manual แนะนำเรื่องอะไรบ้างเรื่องเกียร์วิธีการเข้าเกียร์ต่างๆที่จะให้ ลูกค้าหรือว่าคนที่มาเรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ไปฝึกได้เห็น PCX นะฮะตรงนี้นะครับก็คือลูกค้าเรียน automatic แล้วแต่ว่าไม่อยากจะเรียน manual หรือว่าไม่มั่นใจตัวเองอาจจะเรียนตัว automatic ที่มี CC ใหญ่ขึ้น ในส่วนของ Pre-Clutch นะครับอาจจะแนะนำในเรื่องของรถที่มันมี CC สูงขึ้นการเรียน Pre-Clutch เนี่ยวันที่1เนี่ยเราจะเรียนด้วยตัว MSX เป็นรถ 125 cc ที่รถเล็กแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น CBR CB หรือ 150 cc แต่วันนี้นะฮะจะเป็นชาวต่างชาติ นะครับรถก็ต้องใหญ่ขึ้น CC ใหญ่ขึ้นเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยตัวเขาค่อนข้างใหญ่เบื้องต้นต่างๆเราก็จะสอนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เบรก การ เปิดสวิตช์กุญแจเข้าเกียร์นู่นนี่นั่นหมดทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Pre-Clutch กับ Pre-Riding เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะก็จะพานักเรียนไปขี่กันในสนามเดี๋ยวเราก็จะตามไปดูนะครับว่าในสนามเนี่ยเขามีสอนอะไรบ้างแนะนำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคอยตามมาเลยครับ ก็ตอนนี้นะฮะจะเป็นของภาคสนามนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราก็จะพานักเรียน warm ก่อนนะครับตรวจเช็คว่าเรียนเมื่อวานมาเขาสามารถที่จะจดจำในเรื่องของการเรียนได้หรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งการใช้คันเร่งต่างๆเพราะว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยถ้าเราไม่ warm รถเลยเราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาซึมซับในเรื่องของการเรียน วันแรกหรือเปล่า ตอนนี้ก็จะมีนะครับครูฝึก คนสาธิตนะครับแล้วก็คนบรรยายนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเน้นในเรื่องของ เวลาเราไปขับรถในสถานที่จริงๆที่เราต้องเจอเนี่ยเจออะไรบ้างเราก็จะแนะนำในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าพื้นที่ต่างๆทางแคบเอ่ยทางขรุขระเอ่ยทางขึ้นสะพานต่างๆนะครับเราก็จะเอาการใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยนะครับมาแนะนำให้กับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับว่าแนะนำเป็นยังไงบ้าง And then control up more and release clutch and release back brake more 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 oh good perfect หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงต้องมาเรียนกับเรานะครับซึ่งเราเห็นอยู่นะครับอุปกรณ์เราก็มีรถเราก็มีเรามีสนามให้พร้อมในเรื่องของการขับขี่อีกอย่างหนึ่งก็มีครูฝึกนะครับที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการฝึกให้กับเราซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าฝึกเองอยู่ที่บ้านอาจจะไม่กล้าใช้รถตัวเองกลัวรถจะเกิดการเสียหายเกิดได้รับการบาดเจ็บต่างๆนะครับก็อันตรายที่เราเลยสามารถที่จะครอบคลุมทุกอย่างสามารถเข้ามาเรียนได้ ท่านไหนที่สนใจเกี่ยวกับการเรียนหรือการฝึกหรือมาเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคอร์สอื่นๆเราก็จะมีช่องทางให้ท่านสามารถที่จะเข้ามาติดต่อได้ก็มีทั้งเพจ Facebook นะครับแล้วก็เว็บไซต์เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์เราจะเปิดทำการก็คือ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นจะหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์สามารถติดต่อได้ตลอดเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับผม